สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการใช้ Google Sheet นะครับ ในเรื่องของ Conditional Formatting นะครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ เวลาเรามีข้อมูลเยอะๆนะครับ เราต้องการ highlight นะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างข้อมูลแค่ สิบสอง คนนะครับ ถ้าเราต้องการ highlight เราก็ ทำอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ปึ๊บ อย่างนี้ปึ๊บ อ่า ปึ๊บ อย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะยกเลิกแล้วก็ กลับมายกเลิกอย่างนี้ใช่ไหมครับ หรือบางทีก็ลากอย่างนี้เลย แล้วก็ยกเลิกนี้ก็ได้นะครับ อ่า ทีนี้ สมมติว่ามันข้อมูลมันเยอะมาก เรา เราไม่สะดวกนะครับ วันนี้จะมาแนะนำกัน วิธีการที่ใช้เรียกว่าเป็นการเช็คนะครับ ติ๊ก box ตรงนี้นะ check box ตรงนี้นะครับ แล้วมันก็จะ highlight โดยตรงนะครับ อย่างเช่น สมมติเราเลือก คน เอ สอง เอ หก เอ สิบสอง อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ highlight ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเราจะเอาออกก็ ติ๊กออก นะครับ เห็นไหมครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หรือว่าถ้าจะเอาออกทั้งหมดก็ เอ้ยขอโทษ อ่าอย่างนี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรา มาดูวิธีการทำนะครับ ผมสร้างชีตขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวขอก๊อปข้อมูลมาก่อน ก๊อปข้อมูลมาก่อนนะครับ การใส่ check box ก็อย่างนี้นะครับ แนะนำเคยแนะนำไปแล้วนะครับ check box นะ ตอนนี้เราติ๊ก อ้อ อันนี้มันมาด้วย เวลาเราก๊อปแล้วไอ้ตัว เงื่อนไขมันมาด้วยนะครับ ข้อดีของ Google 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 Sheet นะครับ เวลาเรา เวลาก๊อปไฟล์มา มันก็จะ มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาต clear format ก่อนนะครับ clear format โอเค อ่า เห็น นี่ก็ ไม่มาแล้วนะครับ อ่า ทีนี้มาดูวิธีการทำนะครับ ลากนะครับมา cover ตรงนี้นะครับ เข้ามาที่ format แล้วก็ conditional formatting นะครับ แล้วก็เข้ามาตรงนี้นะครับ is เงื่อนไขนะครับ format rule นะครับ เงื่อนไขมาที่ Custom formula is นะครับ ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็กดเครื่องหมายดอลลาร์นะครับ เป็นการยึดไว้นะครับ คอลัมน์เลือกคอลัมน์ที่เรามี check box นะครับ ก็คือ D นะครับ แถวแรกก็คือ ดี สอง นะครับ ใช้ ดี สอง นะครับ เท่ากับ true นะครับ ก็คือ true ก็คือเวลาเราติ๊กเนี่ย มันก็จะ true มันก็จะเป็นจริงนะครับ เสร็จแล้วมาเลือกสีที่เราต้องการนะครับ กด done นะครับ อ่าทีนี้มาดูปึ๊บ เห็นไหมครับ อ่าง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ โอเค ถ้าเราจะเปลี่ยนสีก็เปลี่ยนได้นะครับ สีนี้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็คลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ